นี่นะ เรามาเราก็ใส่ชุดนี้ค่ะ กลับเราก็กลับชุดนี้นะ <laughs> เห็ดสนุน โอ้ ได้หลายขนาด นี่ดำป่าด้วยมือเปล่านี่ทุกคน นี่หลังจากที่เฮาเกี่ยวข้าวแล้วเนาะ สปีกะสิพาน้องอูไปเก็บอันเห็ด เห็ดขนุน เห็ดสนุนหรือเห็ดอันเดสปี เห็ดขนุน สนุน
สะนุน
เห็ดสะนุนนะ เคยกำลังกรีด กำลังหยอดน้ำส้ม บ่แม่นกรีดยาง กำลังหยอดน้ำส้ม หยอดน้ำส้มใส่ขี้ยาง อันอยู่ป่าตัวนี้หั้นมันสิมีทางผักกูด มีทางหน่อ มีทางเห็ด มีทางขี้ยาง
อุดมสมบูรณ์
อุดมสมบูรณ์ และก็มีทากด้วยนะ ทากนี่อยู่นี่โคตรหลายเด้อ บ่แม่นว่าธรรมดาเด้อ ยิบยับยิบยับได้นี่นะ ตอนยังน้อยนี่ แถวนี้เป็นนาเนาะ จื่อได้เนาะ ตอนน้อยนี่ อันอีแม่เว้าให้ฟังว่าเคยมานอนนาว่าซั่น แต่บ่จื้อ อู้บ่จื้อละดอกว่าเคยมา <laughs> เฮาบ่ได้จื้อละก็ว่าเฮามานอนนา สปีอันนี้แม่นซุ่มนอก อันไผบ้านว่ะ
มาสร้างไผ่
มาสร้างไผ่ อันนี้เป็นสวนยางน้องรถอันนี้นะ ติดกับสวนยางน้าสาว แล้วมีอันห้องเหมืองตัวนี้คั่น ห้องเหมืองตัวนี้แม่นจะเอาน้ำมาใส่นา เพราะว่าอันสวนยางน้องรถตัวนี้อันเพิ่นเฮออัน พ่อน้องตุ๊กหันขีด ขีดแล้วปันกัน ปันเคิ่งกัน เพิ่นมีสวนยางหลายบ่อนเด้ เฮาก็ฮับจ้างขีดของเพิ่น ตัวเดือสปี เห็นแล้ว อยู่นี่มีวะ
เอามาเลยค่ะ ลายโค้งเพิ่น เอาคนจนหมดเลยเนาะ มันบ่มักไรเนาะ เอาเลย มันเอาจนหมด จ้ะ
เมื่อกี้นี่ว่าสิมาเก็บผักแด่ พัดมาเจอเอื้อยพร เก็บไปก่อน
หนาวแล้วอันนี้
ถืกฝนเมื่อกี้นี่วะ นี่เห็ดสนุนมันสิเป็นแบบนี้เนาะ นี่ แต่ว่ามันน้อยนะนี่ มันหาสิออกที่สปีอันนี้เขา มันหากะสิออกอันนี้
ก้อนเอาเถอะ
ค้อนเด้อ
นั่นเลย นี่มันเฮ็ดเป็นกระตุ้น
ค้อนนี่มั้ง
มันบ่ได้ล้างไม้ มันเป็นแม่นมันมีไม้นะ พี่จอยทางพูดหรอ
ฮะ
เฮ็ดอยู่
เอาเห็นอยู่ มันมีค้อนอยู่ตัวนี้กับตัวนั้นก็ดี เจ้าก็บ่จื้อว่ะ
มันไม่ได้มาอันนี้ เดี๋ยวมันคุยได้มาทางนี้
นี่ อันนี้ก็แมนหมด นี่
น้อยๆเก็บแล้วนี่
นี่
มันจะสิจับด้วยก็ได้
วอสปีนจับก็ได้หอสิจับเอง ฉันอยากจะถ่ายเธอ มันกำลังเป็นสปริงเนี่ย
มันเป็นทั้งอันเป็นทั้งอันเน่าสลับซับซ้อนกันคือกัน
แม่นว่ะ นี่
เน่าหมดละมันเป็น
แม่นว่ะ เอสนุน
แห้งอยู่แต่เป็นครัวไข่เนาะ
เพราะว่าน้ำส้มโบราณเด้
น้ำส้มน้อยประหยัดน้ำส้ม
อ่ะ ให้หน่อยเดียวเนาะ
เด้ทอดมัน มันโยกแห้งแล้วมันเบียก็
มีอยู่วันนี้
นี่
เออนี่
ได้อยู่
มันเป็นแบบนี้เห็ดอันนี้
เลย ชะนุน
เห็ดขนุน
บางคนเขาก็ฮ้องเห็ดหูลิง
เห็ดหูลิงไป เห็ดสนุน
คันแดดแล้วมันก็เน่าเลย ก็มียุงพร้อม
ยุงกระไล่เด้สปีเขาอยากกินเห็ดอันนั้นน่ะเห็ดซีนนั่นน่ะ
จักหายซาบสูญเลย
เนาะ
เล่นเลยโดดละ
แต่ก่อนแม่นหลายขนาดเนาะ
แต่อย่างน้อยพุ่น มันต้องมี ต่อไม้ชนิดนึงที่มันออกแต่เฮ็ดอันนั้น
แม่นบ่ ต่อไม้ชนิดนั้นให้ซาบสูญติมันจังบ่มี
ดอกใหญ่ๆได้นี่เนี่ย
เอาเอ้ยพ่อมึงเก็บผักเมื่อกี้เก็บอยู่สิ บ่
จักมัน
คือว่าหลายแท้
ยอดใหญ่ๆ
เนาะ
มันต้องเป็นป่ากว้างป่าใหญ่
นี่ไงสปีจะไปซุปใส่ผักอันนั้นก็แซ่บกว่านั้นนะ เอาบวบมา
อันนี้มันล้างนี่สะอาดไว้มันเพราะมันเป็นต้นยางมันบ่แม่นอัน มันบ่แม่นค้อนไฟไหม้
เนาะ
ว่าหมูนั่นได้เติบว่ามันพ่น
เนาะ
เป็นกลาง
เกือบบ่พันเนาะ เกือบบ่ทันอู้นี่ผักกูด ยอดน้อยอันนี้นะ นี่เป็นป้าผักกูดหมดเลยทุกคนนี่เห็นบ่ ป้า นี่ ตายละ นี่ เป็นแต่ป่าผักกูด ยอดน้อยเนาะป่าตัวนี้เนาะ
ตัดหญ้าตัดตลอดนะ
ผักกูดด้วย อ่ะ
ตายยังครับ
ไป กินยังก่อน
โอ้แต่แค่ ต้นตามยอดไม้
ออกนี่ได้เทื่อเท่าเดิมนี่สปี
งวดกัน
จักร้อย
งวดทวิตมันที่นั้น
เออ
ได้200 ฝ่าย
200
200 ฝ่ายเดี๋ยวมันได้ล้านซอง
เออแม่เราบอกงวดนะ
แล้วงวดบางทีมันบริชีพเด้ คนตกเลย
งวดนี้จะขี้มีแล้วนี่มันขีดนี่ฮอดซ้ำแล้ววะ
ที่นี้
นี่ อันนี้มีเฮ็ดอันเดียวเป็นกระปุกปีดอันนี้ มีเฮ็ดวาสปี
คนตกไล่เฮ็ดเนาละ
อะไรเนาะ ฝุ่นก็ไล่เนาะอยู่นี่เนาะ
อาจารย์
ซัมซิดัง
เรื่องก่อนนี้คือว่ามี
ไม่ไอพอมันไปเก็บผักกูดอยู่สูง
ต้องเลือดหน่อยมันชื่อเลย มันคนตกไล่มันเน่าหมด
เออ บ่เป็นเอาแล้วตัวนี้ กินเอาละ
เด็กสุด
เมตุมเปะ สีกานอสะย่านวะ
อืม
มีตัวทากเลยทุกคน น้าสาวปียาน ก็เลยต้องงิบซ้ายงิบขวานะ
อืม
อันเดอร์
หางแมงมุม เจ็บนาน
<laughs> หางแมงมุม
อ้าว ใส่ยอดตัวนี้วะ
เห่าตี้
เอาขี้ยางใส่ให้มัน
เป็นเดี๋ยวดอก พอได้ซองก้อน
ใส่เอง
ไป
ตามรถอีกก่อน ทั้งหมดเท่านี้เลย
เออเมื่อเท่านี้บูมีละ
เก็บประมาณนี้ ไปนะเราเอาไปไง สองที่
ยังกระดิ้วกระดิ้วมาซื้อก่อน สวนยาง
ว่าเรามาคิดเฮ็ดคือกันนั้นแหละ
เนาะ ได้หน่อยเดียวไปเมื่อมันนี่ นี่เป็นส่วนยางน้องรถบ่มีประมาณ400ต้น ฮอดอยู่ว่ะ
ประมาณนี้นะ
แต่ว่าอันมันห้างๆได้ย้อนว่าอัน มันตายได้แล้วก็ฟ้าลมพัดมันแล้วมันก็อันนั้นได้
มันไม่ค่า
หักได้
มันไม่มา
ยางอยู่ส่วนนี้งามแล้วก็ออกดีเพราะว่ามันอยู่ครีมน้ำซานแล้วก็มันมีอันขี้กระเดือนไล่
จะได้ห้องสักทีที่กระเดือน
ส่วนนะสปีแห้งขี้กระเดือนไล่ยางออกดีอีก15 มือเฮ้ยตัวนี้เต็มเลย15 มือเจ้าออกโปะเจ้าออกโปะเทื่อหนึ่งมาละเอาไปขายเทื่อหนึ่ง แสดงว่าเดือนหนึ่งท่านขายได้อยู่2เทื่อ จะขายกลางเดือนกับขายท้ายเดือน คำมือจิตตาเริ่มคำคอยยามนี้คำไว้ไหวก่อน อันนี้เป็นห้องเมืองอันนี้
ทำไมระบบนั่น ระบายน้ำออกจาก
ระบายน้ำลงน้ำซานแล้วก็น้ำซานเข้าหน้า <laughs> อู้ขันน้ำซานขึ้นนี่เข้าหน้าเฮงเนี่ยเนาะ
เข้าปีนี้4-5 เถื่อ
แม่นบ่ท่วมเลยวะ
ความยอดมุง3 เถื่อ
โอ้ นี่ อันนี้อันดินตัวนี้ของสปีอันแต่ก้อนเป็นนานะสปีเนาะ เป็นนาละอัน มันบ่มีน้ำ บ่มีน้ำหรือว่าบ่ต้องบ่เฮ็ดมันวะ
มันบ่มีน้ำได้ใช้จักดูดระบบเฮ็ด
มันต้องได้ใส่จักดูดมันบ่ ต้องได้ใส่จักดูดแล้วบ่เฮ็ด แล้วก็เลยมาอ่านปลูกยางใส่แทน นี่ก็คืออาชีพหลัก ของสาวปีและสาวคูณก็คือกรีดยางพาราและก็ทำนาทำสวน เฮ็ดสวนผักแด้ ชีวิตพอเพียง <laughs> นี่อันนี้ก็เป็นเที่ยงนาน้อยอันนี้ เกี่ยมเครื่องเมื่อบัดนี้ อย่าไปเจอกันตอนเมื่อเขียนย่างนำทางเนาะนี่นะเรามาเราก็ใส่ชุดนี้ค่ะกลับเราก็กลับชุดนี้นะ <laughs> เมื่อแล้วค่ำมืดแล้ว จักโมงแล้วก็ เมื่อกี้จัดโทรศัพท์บ่ได้เบิ่ง
5 โมงยัง
ตอนนี้5 โมงยัง6 5 โมงยัง4 นาที อันเดอร์ โอ้ ไปฮอดพุ้นแล้ว คันได้เกี่ยวตอนเช้านะ กำลังย่างเมือเนาะ เกี่ยวหมดเลย
จังน้อยเฮาบ่ทันเข้านาเฮาก็ มันเขียวลาแต่มันกระตึ้งน่ะ เออ มันแก่หมดแล้วน่ะ มันอิ่มน้ำดิ
เสียงตัวกบตัวเขียดฮ้อง ไทเกอร์มืนตาเมาๆ อยู่อะ กินหน่อย
แม่ผู้สาวนี่ <laughs> ได้นี่นี่
ไทเกอร์เอ้ย เมือเฮือนเมือซานเด้อ <laughs> บ่ ตอนเช้ามันบ่ได้เกี่ยวนะเคย
10 กำนี่แหละ
ในวง 10 กำนี่นะ รวมกันได้บ่แม่นผู้เดียว
รวมกัน แล้วเราไปยอดน้ำส้มตาล
บ่ฟ้าวแล่นไปยอดน้ำส้มอันพ่นมา
เดี๋ยวจะเข้ามานะ ต้นเมื่อแล้วก็ไปช่วยเมื่อนักเขา ของเรานี่สิเม็ดอ่ะเยอะกว่าของเรา ของเราสิเม็ดขาว ของเราเม็ดแดง ของเราบ่มีหาง ของเรามีหาง เออ ลูกเนาะ เอางาม เฮ้ย มันเอ็ดอีกแล้ว
ว้า ทุกคน น้องอู้ไปอันนามา มาเจอต้นตาลไปดำปลามา ดำปลาด้วยมือเปล่า ป้อ นี่ ในป่าเต็มนี้เลย เดี๋ยวยกขึ้นนี่ ไอ้คำมึงดู ยกไส้มันขึ้น เออ ป้า ใส่มึงดู ดำปลาด้วยมือเปล่า ป้า ลายแหะ โอ้ ได้ลายขนาด นี่ดำปลาด้วยมือเปล่านี่ทุกคน น้องอู้หากะไปนามาแล้วมาเฮือนน้องตุ๊ก เออ โอ้ย โอ้ ได้ลายขนาด อันนี้ดำเอา ไอ้บ่ดำมุน้ำสารเอา อันนี้น้อยเดียว อันนี้พี่ ตัวพี่ อ๋อ มึงดู นี่ ดึง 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 ป้า ลายขนาด ปิดคลิปโดยการเห็นปลาหลังน้ำดำด้วยมือเปล่าเนาะนี่เนาะ ป้าเอ้ย อยากไปเบิ่งตัวดำเด้
มื้อหน้าไปเอ้ย
มื้อหน้าไปวะ เออ มื้อหน้าชวนได้คำไปเด้อ แต่เอ้ยลอยน้ำบ่เป็นเด้
ระดับน้ำตื้น
เออ ไป ปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เด้อ บ๊ายบาย รอ